สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Paladins กันนะครับผมแหมเบต้าซะด้วยเชียวนะครับผมก็เกมฟรีใน Steam นะครับผมเกมนี้ไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับผมพอดีว่า มีเพื่อนนะครับผมคนหนึ่งเขาแนะนำเกมนี้มาให้เล่นนะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นเกมฟรีเออสนุกดีลองไปโหลดเล่นดูนะครับแต่กูเล่นแล้วเบื่อก็เลยไม่เล่นแล้วนะครับมันว่างั้น <laughs> นะครับผมผมก็เลยไปหามาใน Steam นะครับก็มีคนก็ขอมาอยู่แล้วนะว่าอยากให้เห็นให้แบบว่า cast เกมนี้หน่อยนะซึ่งผมก็ เคยเล่นมาแล้วนะครับรอบหนึ่ง เล่นมาประมาณสี่ชั่วโมงครับแล้วก็เลิกไปเลยและนี่จะเป็นชั่วโมงที่ห้าครับไปลุยกันเลย นะครับผม ก็เกมนี้มันจะคล้ายๆกับเกมบางเกมที่เรารู้จักนะครับเออนะครับคล้ายๆจริงๆคล้ายมากเลยนะมาสี่ชั่วโมงที่เล่นไปคราวนี้จะเป็นชั่วโมงที่ห้านะครับผมจอยไปเลย
Choose your champion.
แล้วผมจะแนะนำเลยตัวนี้เลยนี่ คือไม่เชิงว่าคือตัวนี้นะครับมันชื่อ PIP เป็นพวก support นะครับผมเป็นจิ้งจอกสุด กวนๆเตี้ยๆจิ๋วแต่แจ๋วเออเป็นจิ้งจอกที่แบบว่าสุดยอดมากครับ คือไม่เชิงว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะตัวแรกที่ผมจับเกมนี้ก็คือไอตัวต้นไม้ที่มันถือขวานเออแล้วมันขว้างขวานได้นั่นแหละมันคือตัวแรกที่ผมได้เล่นนะส่วนตัวที่สองคือเจ้า PIP นี่แหละเพราะว่า
Customize your champion.
รอบนั้นคือผมก็เคยถ่ายนะแต่ว่ามันมีด้วยปัญหาหลายอย่างนะทำให้แบบว่า ต้องต้องทิ้งคลิปนั้นไปนะครับหนึ่งเลย มักจะมีเสียงอะไรไม่รู้เข้ามารบกวนสองคือ อัดอัดอยู่เสียงดังไม่ได้แบบว่า นะครับก็ต้องเข้าใจว่าบ้านผมมันเล็กนะอยู่บ้านแคบๆนะพูดเลยนิดๆหน่อยๆในคนในบ้านก็ได้ยินกันหมดนะครับผมผมเลยต้องหา
Check.
แอบถ่ายนะเข้าใจป่ะต้องแอบถ่ายไงเออนี่
World-renowned skill.
มาเลยครับไม่ต้องพูดมากเรามาเล่นกันเลยดีกว่าเปิดมามันจะให้ไพ่อะไรไม่รู้มานะครับแล้วก็กดรับมันไปนะครับนี่มาแล้ว เจ้า PIP มันเตี้ยที่สุดในเกมเลยมั้ง <laughs> ไม่เป็นไรถึงจะจิ๋วแต่ก็แจ๋วเดี๋ยวโชว์ให้ดูเจ้าตัวนี้แม่งสุดยอดจริงๆนะอ่าเปิดเข้ามานี่มันจะให้เลือกไอ้นี่ได้ด้วยนะ item นะกดตัว I ชุบ นี่
Battle is about to begin.
เราก็จะเลือก Q เพื่อเนี่ยเพิ่มฮิว นะครับผมโอเค นะครับมีสกง skill ด้วยนะแหลมเลยนะครับผมก็เจ้าตัวนี้กดตัว Q จะเป็นการโยน ขวดยานะไปให้เพื่อน เราก็จะได้ด้วยเหมือนกัน
One.
เกมนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะเปิดมานี่
Begun.
มีมีไม้ให้ด้วยเจ๋งมากเลยจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินให้เสียเวลานะครับโอ้สุดยอดเลยชอบชอบเกมนี้ก็ตรงนี้แหละ มันจะได้แบบเร็วๆไงอุ้ยมาแล้ว โอ้ย ปืนของไอ้ PIP เนี่ยแรงนะเขาบอกแรงมาก นะฮะมันจะยิงขวดยาออกไปนะฮะ ชุบ ดักหลัง ดักหลัง โอ้โห บูบูครับมีพวกบูมีพวกบู ไอ้พวกเกมแบบนี้นี่ผมเห็นเยอะมากนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แนว MOBA ผสม เอฟ พี เอส ไอ้ MOBA นี่ผมไม่รู้จักนะมันเป็นยังไง แต่ว่าก็พอจะเข้าใจแล้วก็เหมือนกับไอ้พวก Dota ทู อะไรแบบนั้นใช่ไหมล่ะ MOBA นะฮะ ไอ้พวก HoN พวกลีกอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมล่ะ เป็นแบบว่า ความจริงผมก็ไม่เคยเล่นนะไอ้แนว MOBA อะไรแบบนั้นนะ แต่ เอฟ พี เอส นี่เล่นบ่อยมาก <laughs> ก็แน่นอนครับ MOBA ผสม เอฟ พี เอส ก็ต้องเป็น เนี่ยแนว เอฟ พี เอส เงี้ยแหละ มีสกง skill เหมือนแนว MOBA ไงเออ แหมสุดยอดจริงๆ คนนี้ก็ช่างเข้าใจคิดจริงๆ โอ้ ถึงแม้ Overwatch จะหมดเขตไปแล้ว แต่เราก็ยังมีเกมนี้ นี่ เรายังมีเกมนี้ให้เล่นอยู่ เหมือนกัน เหมือนกันครับ อ่าเอาไปเอาไป ลืมโยนยืม <laughs> ลืมโยนฮิวเลยมัวแต่ยิง โอ้โห โอ้โห มันปล่อยพิษ มันปล่อยพิษ
I can't right now.
ได้ ulti แล้วครับ ลองยิงดู ปุ้ม
Let's make this interesting.
ไม่เกิดที่อะไรขึ้นเลย เดี๋ยวเก็บใหม่ครับ เดี๋ยวเก็บใหม่ ถอยก่อนนะตอนนี้ ถอยก่อน ถอยก่อน มันมาดัก payload เรา ชุบ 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 เอ้ย มันเผาเรา เอาไปเลย เอาคืนไป นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย อันนั้น snipe ป่ะนะ อิช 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 snipe แน่เลย ยิงมันก่อน นี่ ยิง snipe มันก่อน โอเค ไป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 เข็นต่อ เข็นต่อ ดึง กระโดดได้ด้วยนะตัวนี้ เจ๋งเจ๋ง โอ้โห พิษพิษพิษ เนี่ยต้นตัวต้นไม้ต้นนั้นแหละ เป็นตัวแรกเลยที่ผมได้เล่น สุดยอดมากเขาบอก แต่ทำไม <laughs> มันเล่นกระจอกจังวะ <laughs> เล่นดีๆหน่อยดิ เฮ้ย เราว่า เราว่าเขาไม่ได้ เราว่าเขาไม่ได้ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ เล่นเอาหนุกๆก็ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส เล่นเกมอย่าซีเรียส มันก็แค่เกม มันก็แค่เกม เล่นเอาหนุกๆพอ โอ้ snipe อีกแล้ว มึง <laughs> snipe snipe ไอเนี้ย ไอตัวต้นไม้พ่นพิษ โอเค แฟนตาซีจริงๆครับผมบอก
Ooh, I like the heels.
อู้ จริงหรือเปล่า อ่ะ เอาไปเลย ไลท์ฮิลชอบฮิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมัวแต่พูด ถอยแล้ว ถอยแล้ว แหมมีกลางโลกอย่างนี้แม่ง ใช่เลย คุ้นๆเลย เหมือนจริงๆ แต่คือไม่เหมือนกับตรงที่ว่ามัน <laughs> มันปล่อยไฟเนี่ยแหละ เฮ้ย เอ้ย ชิบหายแล้ว
I will not die.
โอ้
Not yet,
เปิด ulti อะไรของมันเนี่ยฮะ โนติลาตาอะไรวะ พูดภาษาอะไรมึง พูดภาษาอะไร โอ้โหโว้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 อะไร เปิด ulti รัวๆ ฮิวก่อน ลืมฮิวเลย โอ้ไอตัวต้นไม้ตัวต้นไม้พ่นพิษ snipe แล้ว snipe ยิงมันอืมนี่แหละเร็ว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 โอ้ยเฮียนี่ไงแล้ว เอ้ยต้องพยายามยิงให้โดนหน่อย ไหนมาขวางมาขวาง มาขวางมาขวางอย่าอย่า ชุบ ชุบ หลบไป หลบไป เออหลบไปคนเขาจะเข็น เอ้าติดอะไรวะ ไอ้ snipe ไอ้ snipe snipe หลบไป เอาเสร็จ เหี้ย จะเสร็จแล้วมึง overtime แล้วเนี่ยจะหมดเวลาแล้วมึงออกไป โยนฮิวก่อนแหมไม่ได้ฮิวเลยเพื่อน โอเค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  ไอตัวใหญ่มึงไปไกลๆ ไปไกลๆ ulti มาแล้วโอ้โห แทบไม่ได้หายใจอีกแล้วไป ตอนนี้เราก็ยี่สิบแปด streak โอ้โห เจ้าพิบ สุดยอด ไงล่ะ
Point spawning in fifteen seconds.
เน่เน่เน่ดูดูคนนี้ครับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับตัวหนึ่งเลยนะจริงๆคล้ายๆนะคล้ายๆนี่ก็คล้ายๆครับโอ้โหมีถือปืนอย่างนี้ด้วยแต่คือไม่ได้ใส่หน้ากากเออเออคล้ายๆคล้ายๆนะคล้ายๆอย่างเดียวนะเออ ยังไม่ได้บอกเลยว่าเหมือนจริงๆนะแค่คล้ายๆเออ ชุบชุบ เปี้ยวเปี้ยว มึงกลางโล่อีกแล้วโอ้ยพิษพิษจำดิโอ้ยไม่ทัน โดนจามครับโดนมันจาม ดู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  หาเชี่ยวเอ้ยไม่เกี่ยวโดนมันยิง <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคโอเครีบแล้วได้ตายกับเขาสักทีนี่เพิ่งรอบแรกนะที่ได้ตาย โอ้ยอะไรวะ ยิงช่วยไปก่อน ยิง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  ยิงไอ้ต้นไม้ไอ้ต้นไม้มันกวนตีนะเออยิงไปเลย เอาเพื่อนฮิวเอาไปเลย เดี๋ยว ulti อย่าเพิ่ง ulti อย่าเพิ่งใช้ ต้องยิงพยายามให้โดนนะมันจะได้แบบ damage จะได้แรงๆ <laughs> ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้พิษต้นไม้พิษ ตอนเนี้ยผมรู้จัก <laughs> ผมรู้ชื่อตัวเดียวคือเจ้าพิษเนี่ยแหละที่เหลือผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรบ้าง ผมแค่รู้เจ้าพิษตัวเดียวเดี๋ยวต้องย่างสดต้นไม้ครับ คลิกขวาของปืนนี้มันจะยิงแบบว่ากระสุนไฟนะ เออ แต่มันก็ นะ damage ก็กลางๆนะไม่แรงอะไรมาก โอ้มันยิงมาอีกแล้ว ต้นไม้พิษต้นไม้พิษจัดการมันจัดการมัน มาใครเลือดน้อยหิวก่อนไหมชุบนี่โยนไปโอ้ <laughs> โยนผิด ไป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 ช่วย ช่วยนี่ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ต้องพยายามตุยหลังมัน อืม นั่นแหละ ตุยหลังมัน นี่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 ไอ้นี่แกมึงมาแช่แข็งอะไรเนี่ย มึง มึงแช่แข็งอ่ะ มึงคิดมึงเท่เหรอ มึงเท่นักเหรอ นี่แน่ อืม ได้ assist ก็ยังดี ช่วยเพื่อนไงก็เรียกว่าช่วยเพื่อน kill ulti เพิ่งใช้ครับ อิชุบอิชุบ ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย มาอีกแล้วมึง เดี๋ยวมันต้องกลางโลกครับ นี่มันจะ มันจะ เราต้องให้ความสนใจกับมันเนี่ย เพื่อที่เพื่อนเราจะได้ kill นะเป็นไงล่ะ ทีมเวิร์กอุ้ยเชียร์แล้วไม่ work แล้ว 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 รีบเลยครับ เวลาเหลืออีกหนึ่งนาที โอ้ย ไอ้เจ้า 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 snipe อะไม่เป็นไร snipe ฝั่งเราก็มี นี่เนี่ยยิงปืนไฟไปเลย ไม่แรง โอ้โหเปิด ulti ครับ ตัวต้นไม้มันเป็นตัว support นะ ก็เพราะฉะนั้นก็ แม่งไม่มี ulti โจมตีอะไรแล้วครับ
Will not die. Not yet, amigo.
ไอ้นี่มันก็ <laughs> อะไรเนี่ยโนตีเลต้าอะไรมึง โอ้โห อย่างนี้ต้องอ้อมแล้ว ยิงไปเลยครับ นี่เป็นไก่ให้หมด นี่ เป็นไก่ไปให้หมด ปืนของเจ้าพิบนะ skill มันคือ มันจะทำให้ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นไก่นะ วิ่งหนีกันล่อนทั่วไปหมดเลยฮะ อืม เป็นไก่ทำอะไรไม่ได้ไง เป็นไก่ตาแตกไปเลย <laughs> อ้าว เสร็จแล้วนะ โอ้ไม่น่า ไม่น่าไปท้ามันเลย
Fifteen seconds remaining.
ตุยหลัง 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 โอ้มีคนเห็น มีคนเห็นเรา
Eight, seven, six,
snipe เหรอ รีบกินเลยพวกตุ๊ด
two.
เออ นี่แหละ อ้าว ไหนบอกสี่รอบวะ <laughs> แม่ง สองรอบก็ เจ๋งแล้ว เออ มาดูนะครับ ใครได้ อือฮึ มันชื่ออะไรเนี่ย สกาย สกาย <laughs> ไม่ เอส เค วาย นี่นึกถึงคำว่าสกายเลย
Time's ticking.
แหมใช้คุยกับเพื่อนบ่อยไง สกาย สกาย เฮีย ตายแล้ว งอ มาคราวนี้เราจะลองเปลี่ยนตัว เล่นบ้างดีกว่า เฮ้ย เล่นตัวนี้บ้าง
Victor.
VIKTOR VIKTOR เล่นบ้างเล่นบ้าง ไม่เคยเล่นเลย <laughs> พอดีว่าไอ้ตัวนี้แหละที่มันให้เริ่มฝึกตั้งแต่แรกๆเลยนะ มาแล้วครับ map ที่สองโหมดที่สองเราก็แจกไพ่มาอีกแล้ว โอ้ แจกทำไมวะ แจกมาก็ไม่ได้ใช้ โอเค VIKTOR นี่ต้อง เน้น damage อือฮึ ตัว F
Battle is about to begin.
ตัว F วิ่ง อือหือ คุ้นเคยเลยอย่างนี้ แหม ใช่เลย แต่คือ โอ้โห มีระเบิดด้วย อ๋อ นี่ครับนี่ครับ กดคลิกขวา ไอ้นี่ยิงอ๋อ
Five, four,
นี่ถ้าเกิดมี
three,
heal มี healing ด้วยนี่แบบว่า
one. Battle has begun.
วางลงดินแล้วแบบมี healing นี่โอ้โหใช่เลยแต่พอดีว่าอันนี้แค่คล้ายๆนะไม่ใช่ไม่เชิงว่าเหมือนจริงๆนะเออเออก็ยังดี มาแล้วไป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  ขี่ม้าขี่ม้า มาแล้วนี่ทหารจริงๆแล้วคราวนี้ ตัว F วิ่งชู First Blood ด้วยเป็นไงล่ะ
Beauty never dies.
อือหืออือหือ อือหืออือหือ ระเบิดครับ อือหือ แหม สุดยอดเลยใช้ได้จริงๆ มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะมีคนมาเดี๋ยว ไปไหนหมดวะไปมาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เกเนตไปแล้ว ปืนมันชอบดีดนะเพราะฉะนั้นยิงต่ำๆเขาไว้เดี๋ยวแม่งก็ดีดขึ้นหัวเองแหละ ขอฮิวหน่อยดิครับ ไอหมอนั่นได้อันติแล้วโอ้ไม่มีไม่มีตัว support เลยเหรอเออเออนี่นี่นี่ยังพอมีอะ เรามาทำอะไรวะเนี่ย เราต้องไปเป็นแนวหน้าไม่ใช่เหรอ เราต้องไปเป็นแนวหน้าเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลื่อนให้เต็มก่อนก่อนจะไปเป็นแนวหน้าอะไรโอ้โหโอ้โหชิบหายละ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  ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยตัวฮิวป่ะเนี่ย
Enemies are firing on me.
เออตัวฮิวตัวฮิว
Beauty never dies.
รีบเลยครับรีบเลยโอเคพร้อมที่จะไปเป็นแนวหน้าแล้ว โอ้ไม่ใช่ทางนี้ ใช้สมาธิครับตอนนี้ มี damage แล้วเอ้ยมี มี ulti แล้ว อืม ulti คือ ปล่อยอะไรนะปล่อย ปล่อยระเบิด ชุบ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  โอ้โหไอหมอนี่อีกแล้วไอหมอนี่อีกแล้ว โอ้โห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 ถอยก่อนถอยก่อน เออหิวหิวหน่อยหิวหน่อยเลือดสำคัญกว่า นั่นไง <laughs> เดี๋ยวก่อนตัวฮิว ยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเออไหนๆก็กลับมาฐานแล้วนี่ เอาไว้นี่ไปด้วย มันจะได้ นี่ใส่ skill ใส่ skill ครับ ฮ่าฝั่งนู้นเปิด ulti กันรัวๆแล้วตอนนี้ รีบเลยรีบเลย โอ้ม้ามึงเร็วให้กูแค่นี้นะอือหือ โอเคมาทางลัดมาทางลัดอ้อมอ้อมอ้อม อ้าวยังไม่ถึงเลยอือหือ งั้นเราก็วิ่งเออนี่นี่เรามี skill วิ่งอยู่จำได้ ฟืดเราต้องเป็นแนวหน้าเราต้องเป็นแนวหน้า อืมยิงกวยนี่ เป็นแนวหน้าครับเป็นแนวหน้า ชึบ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  มาดูลาดเราให้เพื่อนครับ ไม่เอาแล้วกูกลับแล้ว <laughs> กูไม่เป็นแนวหน้าแล้วไปด้วยกันดีกว่า โอ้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 
Together we are strong.
เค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 ได้อยู่ได้อยู่ save save รีบเลยจังหวะนี้
Fifteen seconds remaining.
โอ้ย มึงอีกแล้วโอ้โหลูกซองเหรอ จะเคกระโดดมายิงเลย <laughs> กระโดดมายิงเลย
Three, two.
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย กำลังไป
Do not rest.
เอ้ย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 มีใครช่วยเข็นรถหน่อยไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยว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 อือ push fail เฮ้ยรอบสองจัดมาอย่าเพิ่ง fail อืมเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ย จนกว่ารอบนี้จะจบแล้วกันนะ แล้วคือเกมนี้นี่พิเศษอย่างหนึ่งครับ กดออกไม่ได้ กดปุ่ม Windows ออกไม่ได้ <laughs> แบบล็อกไว้เลยอะแล้วก็แบบเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยเล่นตัวไหนคือตัวนั้นไปเลย
Spawning in fifteen seconds.
โอ้โห ทำร้ายกู มากๆเลยสมมติกูอยากจะเปลี่ยนตัวเนี้ยก็ต้องทนเล่นมันไปจนจบแมป ไม่เป็นไรโอเค
One.
โอเค let's go ไปเร็ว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 ทหารทหารรีบรีบรีบ เราเมื่อกี้ เออเราเราก็น่าจะให้มัน เราเออเราน่าจะให้มัน cap นะเออแล้วเราค่อยขัดขวาง cap มันอะน่าจะดี เนี่ยปืนปืนมันจะดีดอะปืนในหมอเนี่ยมันจะดีด
Time's ticking.
หืม หืม
Bringing out the big gun.
big gun big gun เปิด ulti รัวๆพวกมันพวกมันเปิด ulti รัวๆ
Incoming!
incoming incoming หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน มีคนตามมาหนีก่อน เออนี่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  เราต้องไปไหนไปด้วยกันครับเพื่อนมาเออมึง cap ไปเลยเดี๋ยวกูขัดขวาง cap มึงเอง เออมาเลย Killing Spring ไอ้อ้วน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 ยิงกูไว้สไน ปืนกูดีดขึ้นหัวไม่ต้องห่วงอืม นี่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  ระเบิดไปแล้ว โอ้ยมัน เปิด skill อะไรของมันนั่นน่ะ มีโล่ด้วย อีแจ็ค ใครวะอีแจ็คกูไม่รู้จัก กูชื่อ VIKTOR กูไม่ได้ชื่ออีแจ็คบ้าไปแล้ว โอ้โอ้โอ้มัน มันปาเส้นอะไรเหนียวเหนียวใส่เราไม่รู้ โอเคนี่มันต้องมี หลักในการคิวหน่อยเอ้ย เราต้องมี movement ในการสังหารหน่อย จะไปบู๊ไม่เข้าเรื่องมีคนขึ้นมาครับ คนมีคนตามขึ้นมา ชึบชึบ
Try and run.
โอ้โหมึงคิดว่ามึงเจ๋งแล้วเหรอคิดว่ามึงเจ๋งอะคิดว่ามึงเจ๋งอะฮะ อย่าคิดว่ามึงเจ๋งกูก็เจ๋ง อุ้ย มึง ไอ้ลูกซองมึงกูหนีกันแล้ว กฎข้อที่หนึ่งนะครับอย่าหันหลังให้ศัตรูผมพูดไปเลย เล่นกับใครอยู่ เผชิญหน้ากับใครอย่าหนี สู้มันให้ถึงที่สุด ไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ยจะตายเอง ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีถึงเราจะตายก็สู้มันไปเลยต่อหน้าไปเลยพยายามอย่าหนี ที่เขาบอกไงว่าห้ามหันหลังให้ศัตรูแม่งโคตรใช่แหละ เรื่องมันเยอะนะตัวเนี้ย อืมยืนนิ่งๆก็สวยเลยครับ ต้นไม้ครับไม่เหลือต้นไม้ต้นไม้ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอืม
Times.
โอ้ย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 อือหือ อะไรวะ
Enemies are firing.
อ๋อมัน
Times
แม่
like this.
อ๋อนี่คือกูวิ่งไปหาระเบิด <laughs> สรุปกูโง่เอง <laughs> ชิบหาย
Nine, eight, seven, six, five,
จบครับ overtime
two, one.
ต้นไม้ครับไม่เหลือครับ ฮ่าไงล่ะ สองสองเท่ากันแล้ว มารอบนี้ เหมือนเดิมครับซื้อ skill อ่าคราวนี้ damage up damage หน่อยแล้วก็ Q แล้วก็จะมีเลือดแต่ทำไมกู Q ฆ่าใครเลือดกูไม่เพิ่มเลยวะ <laughs> มัน skill อะไรของมึงวะ ulti ก็ไม่มี <laughs> ไม่มีแบบโหลดใหม่นะก็ยังเป็นอันเหมือนเดิมอยู่นะฮะ รีบเลยครับ VIKTOR รีบเลยครับ คุณเป็นความหวังของทีมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แคมป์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 เลยแคมป์เลย โอ้ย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 อย่าพยายามหันหลังให้ศัตรูอย่าอย่าอย่าตั้ง จำคติข้อนี้ไว้เลยอย่าหันหลังให้ศัตรู incoming โอเค เมื่อกี้เห็น snipe อยู่ ต้องไปจัดการมันนะ จัดการมันเลย เฮ้ยลงมาฝั่งศัตรูนี่วะชิบหายแล้ว กฎข้อที่สองนะครับและหลังจากที่ได้บทเรียน <laughs> ไปอ้อมหลังเขาอะอย่าไปอยู่ตรงที่ที่ เป็นถิ่นของศัตรูไปอ้อมหลังยิงปุ๊บหนีเลยไม่ต้องมาแบบอยู่นาน ไม่งั้นจะแย่ โอ้โอ้โอ้มึงเอาระเบิดไปแดก <laughs> อีแจ็คอีกแล้ว อีแจ็คอีกแล้วมึงอีแจ็คอีกแล้ว อีแจ็คอีกแล้วครับ ดักดักต่อดักต่อ โอ้โหโอ้โหนู่นนู่นนู่นใครแม่งเปิดบอทไว้เหี้ยแม่ง เห็นแม่งหมดเลยเช็คเช็คอ่า ไม่มีใคร ไม่มีใครขึ้นมานะ ป่าระเบิดไปแล้ว โดนด้วยครับ โอ้มันรู้มันรู้มันรู้ มันรู้มันรู้ มันรู้เหรอรู้เหรอ อะไร เนี่ยเพื่อนเราโหดเพื่อนเราโหดครับ ป่าระเบิดไปแล้ว ต้นไม้ไม่เหลือสิครับ นี่แหละครับมันต้องเล่นอย่างนี้ อย่าครับอย่าพยายามหันหลังให้ศัตรูอย่าอย่าอย่า พูดพูดแล้วอย่าลืมคำ อืมอย่าหันหลังให้ศัตรูสู้ไปเลยประจันหน้ากันไปเลย ต้นไม้มึงอีกแล้ว ชุบ
Together we are strong.
หายตัวมันก็เสร็จดีครับโอ้โห หายตัวต่อหน้าอย่างนี้ มาอันตีเราพร้อมแล้วแต่อย่าเพิ่งใช้ เดี๋ยวใช้ตอนจำเป็นเท่านั้น ดูลาดเราครับมาดูลาดเรา
Nine, eight, seven, six,
เฮ้ยมันเปิดอันติ
three,
มันเปิดอันติวะเฮ้ย
one.
บิ๊กกันเหรอ โอเค defense ชนะ ยังครับยังยังยัง สามต่อสามแล้ว รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับผมโอเคมาสู้ๆเพื่อน อีกฮึด อีกหนึ่งใจเดียว พวกนายก็จะได้ชนะแล้ว จะได้เลิกเล่นไปกินข้าวสักที <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลย พอดีว่าได้โอกาสนะครับได้โอกาสได้โอกาสอะไร
Fifteen seconds.
ไม่มีคนอยู่บ้านครับโอ้โหเสร็จโจรครับผม ไม่มีคนอยู่บ้านนี่เล่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามีเสียงหรือเปล่าเพราะบางทีอัดแล้วมันชอบไม่มีเสียงโอเคมาต่อกันเลยสรุปว่ามีเสียงนะดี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  เพื่อนกู เพื่อนกู ปาระเบิดไปแล้ว Rampage โอเคมีเสียงรอบนี้ถือว่าดีนะ เพราะก่อนหน้านี้อัดมา สาม สี่ ห้ารอบแล้วโอ้โหเทคแม่งบ่อยมากกว่าจะได้คลิปที่ เล่นมาได้สัก คลิปหนึ่งโอ้โหแม่ก็ยากจริงๆ เข้าใจเลยคนทำคลิปถ้าเกิดอัดแล้วคลิปมึงมีปัญหานี่มึงต้องอัดแบบนี้อีกหลายรอบมากโอ้โหเข้าใจเลย
I'm not afraid.
โอ้โห บูไม่เข้าเรื่องอีกแล้วกู <laughs> บูไม่เข้าเรื่อง ไม่เป็นไรครับชนะ ชนะแล้ว เพราะนี่เป็นรอบสุดท้ายครับ ใครแคปได้ชนะทันที นอมีเราด้วย <laughs> ฉากไหนวะ กูเพิ่งรู้ว่า กูเล่นมี top play กับเขาด้วยเหรอวะ ไหนดูดิฉากไหนวะ อะไรอ่ะ เอ้ย กู กู กูเปล่าภูมิใจนะ ไม่ภูมิใจเลย นิดเดียวปะโถ อย่าอะไรนักหนา ไม่ต้องมาขึ้น top play ก็ได้กูอาย <laughs> โอเคครับผม อ่า โอเค ไม่มีชื่อกูขึ้นเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ก็เกม Paladins นะครับผม ขอตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อ่า ก่อนไปเรามาเปิดกล่องกันหน่อยดีกว่า มีกล่องให้ด้วย ชึบ ง้อ ไม่รู้อะไรแล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้จักเกมนี้มากเท่าไหร่ โอเค ไปแล้วครับผม ชอบใจยังไงลืมฝากกด Like Subscribe Like Share ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย